ครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ดร.เส่งมีดหมอมีพระอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อนะครับที่น่าสะสมนั่นก็คือ ขุนแผนร่ายมนต์วิชามหาจินดามณีแก้วสารพัดนึก หรือบางท่านเรียกว่าขุนแผนแย่แย้นะครับ เนื่องจากว่านะครับรุ่นนี้นะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับหลวงพ่อนำไม้แย่แย้นะครับมาเป็นมวลสารด้วย วิชามหาจินดามณีแก้วสารพัดนึกหลวงพ่อได้รับการถ่ายทอดจากหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมรับการถ่ายทอดจาก หลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลืองนะครับ สมัยก่อนนี่ครับยังปั๊มคำว่าเป็นหลวงปู่พัดอยู่เลยนะ นะครับ นี่เลยตอนนี้ฝังตะกรุดสร้างน้อยมากๆนะครับ รุ่นนี้นะครับโดดเด่นด้านเมตตานะครับ นี่เลยนะครับ เมตตามหานิยม มีอยู่ในหนังสือเปิดโลกเล่มนี้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ พื้นหลังนี่เป็นขุนแผนนะครับร่ายมนต์รุ่นแรกมหาเสน่ห์สุดเข้มขลัง ด้านในก็ยังมีนะครับ ประวัติต่างๆเห็นไหมฮะ ที่หลวงปู่พัดใช้วิชาจินดามณีแก้วสารพัดนึกปลุกเสกนะ นี่เลย อันนี้มีเรื่องราวมีประสบการณ์แล้วก็เป็น ในส่วนของนี่ครับ เห็นไหมฮะ มีวิชา ต่างๆที่เล่าขานสืบทอดกันต่อๆมาเห็นไหมฮะหลวงพ่อเดิมกับวิชามหาจินดามณีนะครับ นี่เลย หนังสือเล่มนี้ก็จะบอกไว้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมเห็นไหมฮะ ด้านในก็จะมีขุนแผนร่ายมนต์นะครับ หลังยันเงาะถอดรูปมหาเสน่ห์สุดแรง นะครับ นี่นะครับ นี่ก็ถ้าสนใจบูชาก็ทักมาได้นะนะครับ พอมีแบ่งบูชาเห็นว่ารุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งของที่สุด ของขุนแผนเลยก็ว่าได้นะครับ นี่เลย นะครับ นี่นะครับ วิชามหาจินดามณีแก้วสารพัดนึกนะครับ มนต์เสน่ห์เข้มแข็งเข้มขลังนะ นี่ ฝังตะกรุด นี่นะครับ สนใจบูชาก็ทักมาได้นะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ โอเค ครับ นี่นะครับ รับชมกันก่อนนะครับ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ